สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการแนะนำเพลงอนิเมะซึ่งเพลงอนิเมะในวันนี้นะครับผมจริงๆตอนแรกเนี่ยผมอยากแนะนำเป็นเพลงเปิดที่มีจังหวะช้าๆนะครับเบาๆฟังแล้วรู้สึก relax แต่ว่าหายังไงก็หาไม่เจอนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยเรื่องของเพลงเปิดเขาก็ต้องเน้นทำให้จังหวะมันดูสนุกไว้ก่อนเนาะเพื่อที่จะได้กระตุ้นอารมณ์คนดู ก็เลยวันนี้เนี่ยจะมาขอแนะนำเป็นเพลงปิดหรือว่าเพลง ED แทนก็แล้วกันนะครับ โดยเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่มีชื่อว่าฟูยุบิโอรินะครับผมโดยคุณเอริซาซากิจากเรื่องยูรุแคมป์ภาคแรกนั่นเอง ซึ่งเพลงฟูยุบิโอรินะครับผมก็จะเป็นเพลงแนวอะคูสติกที่มี จังหวะสบายๆนะครับเน้นเสียงกีตาร์เด่น แต่ว่าเสียงร้องนี่ก็เด่นไม่แพ้กันเลยนะครับ เป็นเพลงที่ เอาไปเปิดฟังได้สบายๆนะครับผมมาแนะนำกันในวันนี้ กับเพลงฟูยุบิโอริส่วนเพลงเปิดที่ผมตั้งโจทย์ให้กับตัวเองไปก่อนหน้านั้นเนี่ยใครสนใจก็ลองหา ดูกันได้นะหรือว่าแนะนำกันเข้ามาได้เช่นเดียวกันสำหรับเพลงเปิดที่มีจังหวะช้าๆฟังแล้ว relax นะครับใครนึกภาพตามไม่ออกก็อาจจะเอาเพลงฟูยุบิโอริมาฟังเทียบดูก็ได้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำเพลงอนิเมะในวันนี้ ก็ครั้งต่อไปเนี่ยผมจะมาแนะนำเพลงอนิเมะเพลงอะไรจากเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ